ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาคณิตศาสตร์นะคะเอาเสริมวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ก็บอกว่านะคะ โยงภาพให้สัมพันธ์กับตัวเลขนะคะเอาเดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึก เดี๋ยวเรามาทบทวน จำนวน นับ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยกันก่อนนะคะเอาเริ่มเลยค่ะห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสิบสี่หกสิบห้า หกสิบหกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหกสิบเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ แปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้า แปดสิบหกแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยอ่านี่คือจำนวนนับห้าสิบเอ็ดถึง หนึ่งร้อยนะคะเอาเดี๋ยว เดี๋ยวคุณครูเนี่ย จะ ฝึกทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะเอาคุณเขาบอกว่า อ่ะ นับภาพแล้วเติมตัวเลขนะคะเอาเดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยนะลูกนะอ่าในส่วนที่เป็นเนี่ย ที่เป็นมัดเนี่ย ให้ลูกนับเป็นสิบไปเลยนะคะอ่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอ่าเท่ากับห้าสิบใช่ไหมคะเราก็ใส่ตัวเลขลงไปเลยห้าสิบนะคะเดี๋ยวคุณครูลองทำให้ลูกดูนะคะห้าสิบมีอะไรกับอะไรเอ่ย อ่าห้าสิบมีห้ากับ ศูนย์ ต่อไปข้อต่อไปอ่ะลูกดูนะคะ อ่ะนับเลยค่ะ สิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ หกสิบอ่ะหกสิบใช่ไหมคะหกสิบไอ้ที่เป็นเศษหนึ่งเนี่ยเราก็นับต่อจากหกสิบไปเลยหกสิบและหกสิบ เอ็ดหกสิบสองหกสิบสามเอาเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหกสิบสามใช่ไหมคะอ่ะหกสิบสามมีหกกับ สามอ่ะเราก็ใส่เลยหกสิบสาม ต่อไปข้อที่สามลูกดูนะคะนับไปเลยค่ะนับที่เป็นมัดนี่นับเป็นสิบเลยลูกสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบ เอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบ ห้าเจ็ดสิบห้ามีเจ็ดกับ ห้าใส่ลงไปเลยค่ะเจ็ดสิบห้า อ่า เอาอีกครั้งนะคะทบทวนอีกครั้งนะคะเอาลูกดูนะคะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบอ่าถ้าก็จะกลับห้าสิบลูกก็ใส่เลยห้าสิบอ่าต่อไปข้อที่สองสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกสิบแล้วหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามก็ต้องกลับหกสิบสามนะคะเอาต่อไปข้อที่สามเอานับเลยค่ะ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบและเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบ ห้าก็จะกลับเจ็ดสิบห้าลูกก็ใส่เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ลูกทำในส่วนของแบบฝึกในส่วนของแบบฝึกนี้เขาบอกว่าให้ โยงภาพให้สัมพันธ์กับจำนวนตัวเลขนะคะเอาลูกก็ดูเขาจะให้เป็นภาพมาแล้วก็ให้ลูกเนี่ยนับ คุณครูบอกแล้วว่าที่เป็นมัดเนี่ยนับเป็นสิบไปเลยลูกก็ดูนะคะเอาสิบ ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบอ้าวเราก็ดูห้าห้าสิบใช่ไหมคะอ้าวจำนวนห้าสิบตรงไหนเอ่ยอ้าวลูกก็โยงมาเลยหาห้าสิบ ไปข้อที่สองสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ ห้าสิบหกสิบอ้าวหกสิบแล้วหกสิบ เอ็ดหกสิบสองหกสิบสามอ้าวหกสิบสามอยู่ตรงไหนลูกก็โยงเลยต่อไปข้อต่อไปก็เหมือนกันลูกอ้าวลูกก็ต้องฝึกนับ เป็นสิบใช่ไหมคะอ่ะ เราก็ดูสิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบและเจ็ดสิบเท่าไหร่เอ่ยเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าอ่ะเจ็ดสิบห้าอยู่ตรงไหนลูกก็โยงอ่ะต่อไปสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบแล้วเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เอาเก้าสิบสี่อยู่ตรงไหนเอาลูกก็โยงนะคะก็ต่อไปก็เหมือนกันลูกลองฝึกนับเองนะคะ เมื่อทำเสร็จก็ต้องเป็นไงลูกก็ต้องทบทวนดูก่อนว่าถูกต้องไหมนะคะอ่ะพร้อมกับฝึกเขียนชื่อ ชั้นด้วยนะคะ